ท่านประธานลงพื้นที่เอง ลิซ่า Blackpink โผล่เซลฟี่ป้ายโปรโมทย่านฮอลลีวูด เผยเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ที่ทำให้ลิซ่าก้าวขึ้นมากลายเป็นที่หนึ่งแห่งปี เรียกได้ว่าตอกย้ำความทรงอิทธิพลของลิซ่า Blackpink หรือลิซ่าลลิสามโนบาล โดยเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ได้เปิด spoil ด้วยภาพ portrait สีขาวดำ ระบุข้อความว่า coming soon ซึ่งก็ไม่ปล่อยให้แฟนๆรอนาน เจ้าตัวก็ได้เฉลยเอง โดยได้เปิดบริษัทบริหารศิลปิน ดูแลผลงานในฐานะศิลปินเดี่ยว ภายใต้ชื่อ L พร้อม account ไอ จี วี อาร์ L ระบุว่าเป็นแพลตฟอร์มที่แสดงมุมมองทางด้านดนตรี และวงการบันเทิงของลิซ่า ในเวลาต่อมาท่านประธานก็ได้ลงพื้นที่เอง โดยการโปรโมทบริษัทใหม่ ณ ศูนย์กลางแห่งอาณาจักรบันเทิงระดับโลก ยังเมืองลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา พร้อมเซลฟี่กับป้ายโฆษณา L หน้าโรงภาพยนตร์ ที ซี แอล Chinese Theater ซึ่งเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ย่านฮอลลีวูด Walk of Fame สำหรับเว็บไซต์ของบริษัท L มีผู้ออกมาเปิดเผยว่าก่อตั้งในประเทศสหรัฐอเมริกา จึงมีการสันนิษฐานว่าบริษัทนี้จดทะเบียนที่ประเทศดังกล่าวเช่นกัน ซึ่งนับได้ว่าเป็นก้าวอันยิ่งใหญ่ ที่จะเดินหน้าสร้างประสบการณ์ระดับโลก และก้าวสู่แนวหน้าแห่งวงการอย่างแท้จริง และไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็ถูกหยิบยกมาเป็นกระแส และเป็นที่รักของใครหลายๆคนทั่วโลก ซึ่งกว่าจะมาเป็นลิซ่า Blackpink นั้น ชื่อเดิมของเธอคือปราณปียา คุณแม่ได้พาเปลี่ยนชื่อก่อนออดิชั่น จนกลายเป็นลิซ่าลลิสามโนบาล เกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เธอเป็นสาวบุรีรัมย์ที่กระโดดเข้าสู่วงการเต้นตั้งแต่อายุ สี่ ปี กระทั่งในปี สองพันสิบ ค่าย วาย จี Entertainment ได้เปิดออดิชั่นที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก และลิซ่าก็เป็นคนเดียวที่ผ่านการเข้าเลือกเป็น trainee อีกทั้งระหว่างการฝึกนั้นเธอยังเป็น trainee ที่ถูกจัดอยู่ในเกรด A ซึ่งเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมที่สุดมาโดยตลอดต่อมาในปี สองพันสิบสอง ในเดือนพฤษภาคม ค่าย วาย จี ได้ปล่อยคลิปปริศนา เผยให้เห็นภาพของเด็กสาวผมดำวัยหน้าม้าอายุ สิบหก ปี กำลังซ้อมเต้นอยู่ โดยไม่ได้ระบุชื่อหรือเชื้อชาติ แต่หลายๆคนก็ไปขุดจนทราบว่าเธอคือลิซ่าสาวไทย และในปี สองพันสิบสาม ได้ปรากฏตัวใน เอ็ม วี เพลง ลินก้าลินก้าของศิลปินระดับตำนานอย่างแทยัง จากวง Big Bang เธอได้เริ่มเดบิวต์ก้าวแรกสู่การเป็นศิลปินเกาหลี เมื่อวันที่ แปด สิงหาคมในปี สองพันสิบหก ลิซ่าได้เดบิวต์ในตำแหน่ง main dance และนักร้องแรปในวงเกิร์ลกรุ๊ป Blackpink กับซิงเกิลเพลง Whistle และ Boombayah นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทั้งสี่สาวก็จับมือกันสร้างปรากฏการณ์จากดังระดับเอเชียไปสู่ระดับโลก ก่อนจะก้าวเข้าสู่ระดับเอเชีย อาทิ การเป็น mentor ชาวไทยคนแรกในรายการจีน โดยเมื่อปี สองพันยี่สิบ ในรายการเรียลิตี้ค้นหาไอดอลของประเทศจีน ได้แต่งตั้งให้เป็นแดนเซอร์ mentor ของรายการ และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับซีซั่นสาม ทางรายการก็ได้เชิญให้เธอมาประจำในตำแหน่งเดิม ซึ่งลิซ่านั้นประสบความสำเร็จสุดๆ ในฐานะ Blackpink เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดัง หลังจากที่เพื่อนร่วมวงเจนนี่ โรเซ่ ได้ปล่อยโซโล่เพลงเดี่ยวไปแล้ว ค่ายต้นสังกัดได้ประกาศข่าวว่าถึงคิวของ main dance ลิซ่า Blackpink และวันที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอคอย ในปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด ในเดือนสิงหาคม ก็ได้ปล่อยโซโล่เพลงเดี่ยวเพลงแรกลาลิสา ชื่อเพลงมาจากชื่อของเธอ ลิซ่าลาลิสา แน่นอนว่าในเนื้อเพลง เป็นการประกาศให้ทั่วทั้งโลกได้รู้จักเธออย่างแท้จริง ว่าพังงาดขึ้นมาอย่างเป็นทางการแล้ว และตามมาด้วยเพลง Money ที่สำคัญยังกวาดรางวัลมากมายอาทิ กลายเป็นศิลปินหญิงคนแรกที่คว้าแชมป์ Billboard Hot Trending Song และเพลงลาลิสาของลิซ่าได้คว้ารางวัล Best K-pop บนเวที เอ็ม ที วี Video Music Award ในปี สองพันยี่สิบสอง และรางวัลเดียวกันในเวที เอ็ม ที วี Europe Music Award ในปี สองพันยี่สิบสอง นอกจากนี้ความสามารถของลิซ่ายังโดดเด่นเข้าตา ดี เจ Snake ซึ่งได้สมัครตัวเป็นแฟนคลับสะสมแผ่นซีดี และรูปถ่ายตั้งแต่ก่อนมีโซโล่ด้วยซ้ำ และถึงขั้นดึงตัวไปร่วมร้องเพลง เอส จี เมื่อเดือนตุลาคมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งลิซ่านั้นทรงอิทธิพล เพิ่มมูลค่าแบรนด์ดังทั่วโลก นอกจากผลงานเพลงแล้ว เธอยังคงครองตำแหน่ง Global Brand Ambassador ของแบรนด์ชื่อดังระดับโลก โดยในปี สองพันสิบแปด ทางแบรนด์ Celine ได้ส่งกระเป๋ารุ่น Celine สิบหก Bag มีเพียง สาม ใบในโลก และได้รับผลตอบรับแบบถล่มทลาย ก่อนในปี สองพันสิบเก้า ก็จะได้เข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์ จนสะดุดตาสายแฟชั่น และในปี สองพันยี่สิบ ก็ได้ขึ้นแท่นเป็น Global Brand Ambassador และในปี สองพันยี่สิบ ทางแบรนด์เครื่องประดับบุลการี ก็ได้แต่งตั้งให้ลิซ่าเป็น Global Brand Ambassador และลุคที่สร้างเสียงฮือฮาสุดๆ ก็คือสร้อยคอรุ่น Serpenti บี ศูนย์ หนึ่ง ราคาหลากหลายล้านและความฮอตแห่งปี สองพันยี่สิบ ก็ยังไม่จบลง แบรนด์ Beauty แม็ก Cosmetics ก็ได้ยกลิซ่าขึ้นเป็น brand ambassador คนแรกของแบรนด์ และในปี สองพันยี่สิบสอง ในเดือนมีนาคม แบรนด์วิสกี้จากสกอตแลนด์ ได้ประกาศให้ลิซ่าเป็นศิลปินชาวเอเชียคนแรกที่ถูกดึงตัวให้เป็น brand ambassador และทางฟากไทยแลนด์ก็ไม่แพ้กัน ได้ยกให้ลิซ่าได้เป็น brand ambassador คนแรก โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในช่วงเดือนกันยายน เดนทิสเต้ แบรนด์ยาสีฟันของประเทศไทย ได้แต่งตั้งลิซ่าขึ้นเป็น ambassador พร้อมเอาใจแฟนคลับด้วยงาน Meet and Greet ในวันที่ เก้า มกราคม และล่าสุดในวันที่ เก้า มกราคมในปี สองพันยี่สิบสาม ลิซ่าก็ได้กลายเป็นพรีเซนเตอร์ซูเปอร์สตาร์ระดับ world class คนใหม่ของ True ไอ ดี ซึ่งทั้งหมดนี้คือรายชื่อแบรนด์ที่ลิซ่าครองตำแหน่งในปัจจุบัน ยังไม่รวมแบรนด์เก่าอีกมากมายที่คว้าตัวลิซ่าไปได้สำเร็จ